ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
Hi, welcome to English Classroom ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอะตอมเช่นเคยค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเป็นวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องเรียก Teacher อะตอมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวน alphabet กันต่อค่ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นี่เราจะเข้าสู่ตัวอะไรแล้วคะ ใครจำได้คะ เก่งมากค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักนะคะ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วยตัว G ค่ะ G นะคะ เอหลายคนลองนึกภาพซิเอ๊ะว่าตัว G เขียนยังไงนะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะสอนทั้งวิธีเขียน G ตัวพิมพ์ใหญ่ G ตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว G กันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษกันต่อค่ะ English Alphabet ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะ วันนี้เป็นคิวของ letter G ค่ะ letter G G ด้านบนนะคะ เป็น G ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วน G ด้านล่างคือตัว G พิมพ์เล็กนะคะ ตัว G ค่ะ อ่านออกเสียงว่า g g ออกได้สองเสียงนะคะ อีกเสียงหนึ่งคือ j G G G J ลองออกเสียงดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียน letter G กันค่ะ letter G นะคะ G ตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ให้เรานะคะเขียนโค้ง คล้ายๆตัว C เลยค่ะ ขึ้นมาให้ถึงกึ่งกลางเส้นบรรทัดนะคะ แล้วก็ขีด เป็นแนวนอนนะคะ เพื่อปิดเส้น แล้วลากลงมาค่ะ นี่คือตัว G พิมพ์ใหญ่นะคะ หรือว่า big G ส่วน small g ค่ะ ก็เขียนเหมือนตัว C ตัวเล็กก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วลากหางลงมา ยาวๆ แล้วโค้งเล็กน้อยนะคะ ให้ลงมาอยู่ใต้บรรทัด อันนี้คือ small g ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว G กันค่ะ คำแรกเลยค่ะ เด็กๆ เห็นภาพนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือแพะนั่นเองนะคะ goat G goat G O A T goat G O A T goat แพะค่ะ เด็กๆดูดีๆนะคะ แพะไม่ใช่แกะนะคะ ถ้าแกะจะเป็นขนฟูๆนะคะ แต่แพะเนี่ยจะไม่ค่อยมีขนนะคะ แล้วก็จะมีหนวดนะคะ มีเคราอยู่ใต้คางนะคะ อันนี้คือแพะนะคะ ต่อมาค่ะ girl girl G I R L girl G I R L girl เด็กผู้หญิงค่ะ อ่าภาพนี้นะคะก็คือ grapes G R A P E S grapes G R A P E S grapes องุ่นค่ะ ว้าว เด็กๆอยากได้กันแน่นอนเลยค่ะ นี่ก็คือ gift G I F T gift gift G I F T gift ของขวัญค่ะ ไหนใครอยากได้ของขวัญยกมือขึ้นค่ะ อ้าว มาดูตัวนี้ค่ะ giraffe giraffe G I R A F F E giraffe G I R A F F E giraffe ยีราฟนั่นเองค่ะ สำหรับคำว่า giraffe สังเกตเสียงของตัว G นะคะ เป็น G J ค่ะ ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะ เด็กๆจำคำศัพท์จำภาพได้นะคะ ลองทบทวนก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทายกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว นี่ไง สิ่งที่เด็กๆอยากจะได้นะคะ What is this? มีสี่ตัวอักษรค่ะ คำนั้นก็คือคำว่า คำนั้นก็คือคำว่า gift G I F T gift ของขวัญค่ะ มากันต่อเลยนะคะ มีสี่ตัวอักษรค่ะ What is this? อ่า ที่คุณครูบอกไปค่ะ เก่งมากค่ะ Goat goat G O A T goat แพะค่ะ เอ ตัวต่อมานะคะ มีสี่ตัวอักษรค่ะ What is this? อ่า เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ มีสี่ตัวอักษรนะคะ หลายคนจำได้แล้ว คำนั้นก็คือคำว่า girl girl G I R L girl เด็กผู้หญิงค่ะ เอ ตัวนี้มีตั้งหกตัวอักษรเลยนะคะ What is this? อ้าว องุ่นค่ะ ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ grapes grapes องุ่นนั่นเองค่ะ G R A P E S grapes องุ่นนะคะ โอ้โห ตัวนี้หลายตัวอักษรเลยค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวอักษรนะคะ ยาวเลย What is this? อ้าว เจ้าตัวนี้เลยค่ะ หลายคนตอบได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ นั่นก็คือ giraffe giraffe G I R A F F E giraffe ยีราฟนั่นเองค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ถ้าเราออกเสียงคำศัพท์นั้นได้อย่างถูกต้องนะคะ เห็นภาพนี้แล้วรู้เลยว่ามันเรียกแบบนี้นะคะ มันก็จะยิ่งทำให้เรานะคะ ซึมซับคำศัพท์นะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆลองทบทวนอยู่สม่ำเสมอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Goodbye.